Guardian Dragon. Dominating. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Down. Bloodbath.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TanTai Channel นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมากด rank นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยผมอยู่ rank อยู่ที่ สามสิบสาม ดาวนะครับ แล้วก็ ทุกคนว่าไหมครับเวลาที่เราเล่น อาร์ วี เนี่ยฮีโร่ที่ สอง ตัวเลยที่จะต้องโดนแบนแน่ๆนะครับ ก็คือแวนกับไฮยาเตะนะครับสองตัวนี้นะครับร้อยละ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้แทบจะโดนแบนแทบทุกเกมเลยนะครับผมแต่ว่า จะมีฮีโร่อยู่ตัวหนึ่งครับที่ไม่ค่อยมีใครได้หยิบมาเล่นสักเท่าไหร่ หรือไม่ก็ที่ผมเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เห็นหยิบมาเล่นน้อยนะครับ นั่นก็คือ Violet นั่นเองนะ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเซตไอเทม rune พลังแฝงของ Violet ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเซตไอเทมจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับผมไป กันที่เซตไอเทมชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกที่จะใช้นะครับก็คือเป็นตัว War Boot นะครับผม อ่า ออกมาเป็นตัว War Boot หรือควรจะออกมาเป็นถุงมือก่อนก็ได้ที่เป็นถุงมือคีนะครับแล้วค่อยออก War Boot ตามหลังก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะ อ่า อย่างที่สองนะครับก็คือ ดาบครินั่นเองหรือเคปซันตินั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้เพื่อเอามาแล้วก็ยิงจะได้ติดครินะครับนะเป็นของพื้นฐานของ carry อยู่แล้วนะครับที่ต้องออก สาม ก็คือเป็น Omni Arm นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวชิ้นที่ สี่ จะใช้เป็น The Morning Star นะครับผมเอามาเจาะเกราะในส่วนของตัวแท้งนะครับ เพราะว่า ก็ช่วงนี้ก็เจอตัวแท้งค่อนข้างบ่อยนะครับ เวลาในเล่นในเกมนะ เออมีแต่ตัวมีแต่คนเอาตัวหนาๆมาเล่นนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับจะใช้เป็นตัวอ่า Fenrir Tooth นะครับผมซึ่งในส่วนของตัว Fenrir Tooth ตรงนี้เนี่ยก็ออกมาเป็นชิ้นที่ห้านะครับ เพราะว่ามันจะใช้เงินน้อยนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเกาะเกิดนะครับ อ่าถ้าเกิดเราออกชิ้นอ่า Fenrir Tooth ในชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันจะใช้เงินเยอะไปนะครับ เราต้องเก็บเงินเยอะขึ้น อ่าแล้วก็ในส่วนของช่วงประมาณกลางๆเกมพอเราได้ Omni Arm แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัว Gilded Gate หรือรองเท้าต้านสถานะนะครับ เพราะว่าเจอเป็นตัว roam ที่เป็น ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือจากใจของคนที่เคยเล่นไวโอหลายสายแล้วนะครับ จะออกเป็นตัว Silk Sting แล้วก็ ออกเป็นตัว Broken Spear อันนี้คือผมเคยลองออกแล้วนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นตัว Fenrir Tooth ตัวนี้เนี่ย ก็ยิงแล้วมันไม่ cri นะครับ อันนี้คือผมลองแบบเล่นแล้วก็ใช้เป็น rune cri สิบหกเจาะเกราะนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ คือยิงไม่เข้านะครับ ต่อให้ออกมุรามาสะมาเพิ่ม ก็ยังยิงไม่เข้าอยู่ดีนะครับ แล้วก็ cri นี่มักจะติดแต่กับ creep นะครับผม มันก็เลยเป็นหัวข้อต่อไปที่ จะเอามาทำ นะครับ ก็คือนอกจากเซตไอเทมแล้วต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวของ อ่า rune นะครับ rune เนี่ยผมเคยใช้ rune cri แล้วแต่ว่า cri มันไม่เคยติดเลยก็ต้องเปลี่ยน rune ใช้เป็น Rampage นะครับสิบเม็ดนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเอสเอลิเวอร์นะครับผม อ่า ใส่เป็น Essence Reaver แล้วก็ใส่เป็นตัว Spirit นะครับ อ่าไอตัว Essence Reaver ที่ใส่มาเนี่ยมันจะช่วยในการ trade lane ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นตัว Dragon Claw ปิดท้ายนะ เพราะว่า Essence Reaver เนี่ยมันมีดูดเลือด หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ช่วยให้เรา trade กับตัว carry ตัวอื่นได้นะครับ ถ้าเกิด trade แบบเดียวๆนะ อ่ะต่อไปเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวพลังแฝงก็ตามนั้นเลยนะครับผม มาถึงหน้าเลือกตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งเราก็จะมีเป็น ลิเลียนามีเป็นแอนเนตมีผมเป็นไวโอเลตนะ แล้วก็มีสกัดกับ มี คีร่านะครับ เป็นป่านะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ย ส่วนฝั่งตรงข้ามครับ จากที่ดูเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแกร็กเป็นนาตยาแล้วก็ซีเนเทียนะ มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลย แล้วก็โทนนะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะชอบหยิบโทนมาเล่น เพราะว่าโทนมันถูก buff แล้วก็ใช้ rune Rampage มันก็แรงเหมือนกันนะครับ เออ หรือไม่จะใช้ rune คีก็ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็เป็นตัวโมทอสเป็น offlane นะครับ เปิดมานะ ผมจะชอบออกเป็นถุงมือนะครับ เพื่อเอามา trade หนึ่งหนึ่งเลยนะครับ กับ carry ของเขานะครับ คืออีกฝั่งนึงอ่ะ carry ของเขาเป็นโทนอ่ะเขาระยะสั้นกว่าเราอยู่แล้ว ยังไงแล้วก็ยิงกดเขาได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยออกเป็นถุงมือมาเล่นนะ
Like rivers carving canyons,
อันนี้เราก็รอครับรอให้
is imperceptible.
creep มันชนนะ แล้วก็รอดูโทนด้วยดูว่าโทนมันอยู่ในพุ่มหรือเปล่า เพราะเราไม่อยากเปิดตัวก่อนเท่าไหร่ โอเค โทนเปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อันนี้เรา skill เราไกลกว่าโทนแล้วก็ยิง skill หนึ่งต่อต่อของเขาไปได้นะครับ เขายิงเราไม่ถึงอยู่แล้ว อันนี้ถ้าเกิดเราเวลสองก่อนแล้วถ้าเกิดเขายังจะเสี่ยงบวกเราก็ได้เปรียบนะ โอกาสที่เรา first blood ได้ก็สูงนะครับ แต่เขาไม่จ่าย flicker นะ อันนี้พอเราเคลียร์ creep กลางเสร็จแล้วก็มาเก็บตัวมังกรเล็กตัวนี้ต่อเลยนะครับ เอาเงินให้กับเพื่อนนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเราก็ไปเก็บปูตัวนี้ต่อนะครับผม ซึ่งปูตัวนี้เนี่ยเราเอาเพราะว่า มันจะได้มันจะทำให้เราได้เงินไวขึ้นด้วยนะครับ ได้ของไวขึ้นนะ เออ อันนี้แกก็ดึงไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ ที่แก๊กเอานกตัวนี้ไปได้นะ ถ้าเกิดแก๊กดึงตัวนั้นไม่ได้เราอาจจะโดนดึงแทนนะครับผมนะ อ่า อันนี้เราก็มาเก็บปูนะครับ เพื่อเอาเงินให้กับตัวเองนะครับผม เราเล่น carry เราต้องพยายามแบบ หาเงินให้ได้ไวที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับ ยิ่งได้เงินไวเท่าไหร่ของก็ยิ่งไวเท่านั้นนะครับ อ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็อ้าวเฮ้ยแก๊กมันดึงโหกระโดดไปพอดีเลยอะ เรียบร้อยนะครับ โดนแก๊กดึงนะครับ โดน first blood ไปเลยอ้าวตาด คุณผู้ชมครับ คิดว่ามันจะมีสักกี่คนครับที่ถ่ายคลิปตัวเองแล้วตัวเองโดน first blood อย่างนี้นะครับเนี่ย โอ้โห แล้วแม่งดึงแม่นซะด้วยนะเรียกอยากเป็นแก๊กนาตาย่านะครับ โดนดึงทีนี่ไปหวันแน่นอนนะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราเราเอามังกรไม่ทันละ เราต้องมาแบบพยายามเคลียร์ creep แล้วนะ เพราะว่าคนเรามาโซนกันไม่ทันนะครับ ต้องไปเอาตัว Dark Slayer แทนนะ แล้วก็ ตอนนี้คีร่าเราได้ buff ฟ้าไหมก็ลืมดูด้วย เฮ้ยแก๊กมาถอยเลยถอยเลย เข้าไปแย่งมันไม่คุ้มนะครับ โดนแก๊กดึงได้นะ ไม่มี flick ด้วย จ่าย flick ไปแล้วเมื่อกี้ เสร็จปุ๊บก็มาเอาปูต่อ โอเค ตอนนี้คีร่าเราเอา dark อยู่นะ แล้วก็ โอเคโอ้แก๊กดึงเข้าพุ่มเลยอ่ะ มันดึงเช็คพุ่มไปเลยฮะ โอเค อ้าวอ้าวโทน โทน โทน ยังจะซ่า ยังซ่า โทนยังซ่าอยู่ อันนี้เราถลำหน้าขึ้นไปเยอะไม่ได้นะ เพราะมันมีแก๊กอยู่ไง อันนี้คือ roam เราโดนดึงเรียบร้อยนะครับทำอะไรไม่ได้นะ แต่ combo แก๊กนาตาย่านี่เป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดแก๊กมันดึงแม่นอะ ถ้าแก๊กดึงแม่นนะ combo แก๊กนาตาย่าจะแบบเป็นอะไรที่โหดมากๆ มันจะน่ากลัวมากๆสำหรับคนเล่น carry หรือตัวบางๆนะ เออแต่ถ้าเกิดแก๊กอะดึงไม่ค่อยแม่น อันนี้ก็ความแม่นของนาต้องขึ้นกับความแม่นของนาตาย่าแล้วจะปาได้แม่นขนาดไหน มันเป็น combo ที่ห้าสิบห้าสิบอะถ้าดึงโดนก็รุ่งอะดึงไม่โดนก็ร่วงได้ โอ้ย ulti จ่ายไป อ้าวอ้าวนาตาย่าจ่าย skill จ่าย skill ไปมั่วอยู่นะนาตาย่าเอ้ยสวย โอ้โห สวยสวย อันนี้แอนเนตทำดีนะอันนี้ อ้าวอันนี้โทนชาร์จเรียบร้อยครับ โอเค แต่ว่าเพื่อนเรานี่เจ็บกันละนะอ้าวเฮ้ยซีเนียเทียเติม ไม่ทันนะไม่รอด อันนี้เราจะต้องยอมเลยนะปล่อยจอยได้เลยเนี่ยอันนี้ เพราะว่าซีเนียเทียมาเติมเราถอยไม่ทันนะ จ่าย flick ไปแล้วด้วย รูปเกมตอนนี้นี่สกอร์นี่ห่างกันมากๆเลยนะหกต่อหนึ่ง kill นะ เออ เรา kill ได้แค่ตัวเดียว ส่วนที่ส่วนเพื่อนเรานี่ก็ตายกันก็เยอะอยู่ แต่การเงินรวมอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับ บนอยู่สอง หายสะอ่าบนโผล่สามแล้วใน map โผล่สามหายไปสองนะ ตอนนี้โอเค หลบแก๊กได้ครับ นี่ก็ยิงโป๊กโป๊กไป แล้วก็ ulti ยัดหน้าเข้าไป แล้วก็ skill ยิงเคลียร์ creep ให้ไวนะครับ พยายามเก็บ creep ให้มันได้ทุกตัวนะ มันจะดีมากๆเลย โอ้เขาถล่มกลางสองอ่ะ คีร่าชอบไปเล่นล่างนะ อันนี้คือป่าเราไม่เติมเราก็เล่นสูงไม่ค่อยได้อะเพราะว่าแอนเนตก็ไม่ใช่ตัวที่แบบจะยืน tank รับ damage ได้มันเป็นตัวซีซี น่าจะเอาไว้ขัดแก๊กตอนดึงมากกว่า อันนี้โทนอยู่บนเดี่ยวๆนะ เราสามารถเดี่ยวๆกับโทนได้นะ เพราะว่าซีเนเทียโผล่ล่างด้วย เอาเอาอันนี้ อันนี้โทน อันนี้โทนเหมือนห้าวนะ อันนี้โทนเหมือนห้าว เอายิงโอเค สวยมาก โทนจ่าย flick โทน flicker ไปแล้วนะครับ บอกเพื่อนไปนะ ก็ flick น่าจะมีอีกทีในช่วงเจ็ดนาที โอเค โอเค เพื่อนเราขึ้นมาเติมละ อันนี้เราเล่นได้เลยนะ เราเล่นได้เลย ulti ยัดโทนเกือบตายนะครับ เกือบตายเลยนะ แต่ทำไมไม่ตายวะอยากให้มันตายมากเลยช็อตเมื่อกี้เราจะได้ kill เลย ฟึบเฮ้ย อันนี้แก๊กดูด สวยลิเลียตันสวยมากครับ อันนี้ทำดีทำดี ulti ขัดเอ้ยไม่ skill สองขัดแก๊กนะให้แก๊กดูด creep ไม่ได้นะครับ แล้วก็พยายามเอาป่าเขาเลยนะ เอาป่าเขาให้หมดนะครับ มีโอกาสเอาป่าเขาได้เอาเลยนะครับ ไม่ต้องเหลือไว้ให้เขานะ ไม่ต้องใจดีขนาดนั้นนะ เออ ส่วน creep ตัวนี้เราก็มาเอาปกตินะครับ แล้วก็นี้ creep มันชนนะ เราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เราเอาเงินตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงไปล่างนะ แต่ตามจริงอ่ะใครจะลงไปเลยก็ได้แต่ผมจะเคลียร์ก่อน เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนครับ จะ offlane เขาอาจจะมาเคลียร์แล้วก็เลยเสียป้อมบนฟรีๆก็ได้ถ้าเราไม่เคลียร์ wave นี้นะ เออผมไม่อยากให้มันเสียฟรีก็เลยต้องเคลียร์ก่อน แต่ตอนนี้จากที่ดูอ่ะ off เขาอยู่ล่างก็ถือว่าโล่งใจไปได้ปอหนึ่งอีกอย่างคือเขาได้ dark ด้วย ยังไงก็ถ้ายังปล่อย creep กองนั้นไว้เราอาจจะเสียป้อมบนฟรีๆก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็มาเคลียร์ Vanguard ตัวนี้นะ เออ เราไปเติมช้ามากเลยนะ เพราะว่า เราต้องเคลียร์เลนด้วย เราเดินผ่านทีเราต้องเคลียร์ อันนี้เราจะขึ้นเพื่อความไวนะครับ เราจะขึ้นบั้งไฟพญานาคมานะ เหินมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังบวกกันชุลมุนเลยครับ แล้วก็เข้าไปแจมสิครับรอเชี่ยอะไร ดุยเข้าไปเลยครับ โอเค โอ้โห เกือบตายทุกตัวเลยนะ สวยมากเลยนะ โอ้โห แล้วก็ ตายสี่ตัวนะครับผม โอเค เรียบร้อยเราได้ป้อมล่างไปที่เรียบร้อยนะตอนนี้ โอเคครับ ป้อมแตกแล้วนะครับ ลุยต่อนะครับผม พยายามลุยต่อนะ แล้วก็เอาป่าเขานะ แต่ว่าแก๊กมันมาดึงนะครับ อืม ก็ยังดีได้เงินมาอยู่ โอเค สวยมากครับ ป่าเราเก็บซีเนเทียได้ ซีเนเทียก็เป็นตัวที่เล่นใน rank ผมเห็นใน rank บ่อยมากเหมือนกันนะ มันเป็นตัวที่แบบ มันปรับ skill มาใหม่แล้วมันโกงขึ้นเยอะเลยอ่ะ เออ มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ อันนี้ก็พยายามเอา buff แดงนะครับ แต่สกัดเอาไปละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค
ถูกส่งออกไปแล้ว
อันนี้สกัดตี มังกรนะ ก็ต้องมาช่วยเขาตี แต่ว่าเราเหลือ mana น้อยมากๆ กิ้งยิงดิแค่ครั้งเดียวก็ mana หมดก๊อกแล้วครับตอนนี้ recovery ได้อีกเจ็ดวิอ่ะ ก็น่าจะได้อยู่ อันนี้ก็ยิงธรรมดาไปนะ เพราะไม่ไม่ไม่มีไม่มี mana โอเค เก็บตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็ เอาเลือดตรงนี้นะครับ อย่างน้อยก็ได้มี mana กิ้งครั้งสองครั้งอ่ะ โอเค โอ้สกัดโซโล่โมทอสเว้ยเฮ้ย
I am one with this world.
แต่ก็นะ ตอนนี้สกอร์เราสิบต่อเจ็ดนะครับ เงินก็ค่อนข้างนำอุ้ยซีเนเทียเหรอ โอ้โห เกือบตายนะครับซีเนเทียเกือบตาย เอาโอ้โห ตายเลยนะครับ โดนคีร่าเหยียบ แต่นี้เราก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ mana ไม่มีเลือดเหลือแค่ครึ่งเดียว เต็มที่ก็ได้แค่ป้อมนี้แหละ เผลอๆไม่ได้ด้วยเนี่ย ถอยดีกว่า ไม่ได้ละ ฝั่งเขามาเติมกันเยอะนะ สามตัวเลยอะตัวเคลียร์ creep ไวทั้งนั้น โอเค เราเข้าพุ่ม warp เลยครับ
Never leave. I'll
แก๊กอยู่บนนะ มันไม่มีทางมาดึงเราแหละ โอเค อันนี้ก็เก็บ Dark ไปปกตินะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะมาจอยกันที่ Dark Slayer ตัวนี้นะ เคลียร์ก่อนดีกว่า เคลียร์ฝั่งนั้นก่อน โอ้ สวย เรียบร้อยครับ เก็บโทนมาได้ นาตาย่า เรียบร้อยครับ อีกตัวหนึ่ง มา เอาป้อมกลางต่อนะครับ เก็บนาตาย่ามาได้แล้วเมื่อกี้ เราไล่ถล่มทีละป้อมเลยนะ อีกอย่างเขาตายสี่ตัวด้วยนะครับ เพราะว่าของเขาเอา Dark เราไม่สำเร็จนะ เขาแย่ง Dark เราไม่สำเร็จ เฮ้ยซีเนเทีย รอดปะ ไม่รอดนะครับ สวยเลย อันนี้โทนันติเคลียร์นะ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับ อ้าว ได้ Morning Star ละ ยิงทีนึง ครึ่งเกินครึ่งหลอดอะ ยิงอีกทีนึง โมทอสมา ถึงมาก็เท่านั้นครับ เราเกิดแล้วนะครับ ยิงไล่ยิงเรียงตัวได้เลย โอ้โห เรียบร้อยครับ แก๊กกับนาตาเอแก๊กกับโมทอสสองตัวหายเลยนะช็อตเมื่อกี้ double kill ไปเลยนะครับเกมนี้ก็จบไปเลยนะครับกับชิวๆนะ เออ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Violet Set Item พลังแฝงปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมี Set Item อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ